Hello everyone จากไปนานคิดถึงจังเลยปาดคือเก่าแต่เพลงก็ได้มื้อนี้สิไปไสสิไปในเมืองจ้ามีนัดกับชายหนุ่มสิไปกินข้าวเอ่อกลางวันกันพะนะว่าแต่ว่าก่อนสิไป กี้คิดเห็นแล้วเอ่ออยากสินำเสนออันนี้ค่ะ ผักกาดดอกผักกาดดอกอันนี้ตัดกินไปแล้วครึ่งหนึงเมื่อวานนี้กินกับตำบักฮุงของเพื่อนสาว เพื่อนสาวจากแวเบิร์นพอไปให้แล้วก็ได้มาสองกระถางขอบอกว่าแซ่บหลายแล้วก็เขาเอิ้นอีหยังมันบ่ขม มันบ่อีหยังน้อคำคำอีกคำหนึ่งนั่นน่ะ เออคิดบ่ออกแล้วล่ะ เอาเป็นว่ามันบ่ขมมันกินง่ายผักกาดดอกเอ่อคุณแม่ส่งมาให้จากอุดรพะนะวาชีวา แซ่บหลายขอบคุณเพื่อนสาวที่จะว่าได้อีหยังมาแน่ไปแบกเบิร์นเที่ยวนี้ได้ผักกาดมาสองเอ่อสองกระถาง แล้วก็ไอ ได้อีหยังก็สตรอเบอรี่แล้วก็ได้บักเขือเลนมาให้มากระถางหนึ่งกำลังท่านออกลูกแต่ว่าสตรอเบอรี่น่ะออกหลายลูกแล้วได้กินหลายลูกแล้วหวานหวาน เอ่อคือจังสิเป็นไข้คือจังสิบ่สำบายสงสัยติดจากสามีแน่เลยเพราะว่าหลอนแพ้อัน เกสรดอกไม้อะนะ hay fever เป็นอีหยังโบมาอยู่ประเทศนี้ก็ได้ แต่ว่ากี้รู้สึกเดี๋ยวกำลังสิกินยารัดไว้ มื้อนี้แต่งตัวเป็นจังใดคือปากแดงแท้เอาเอาเข้าไปโลด เพราะว่ารู้สึกว่า feel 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 แบบบ่ค่อยสำบายปานใดนะก็เลยแบบเชียร์ตัวเองขึ้นมานิดนึง แต่งตัวเบาๆง่ายๆ ก็สิไปกินข้าวกับสามีเนาะก็อย่าเป็นเรื่องมากจังซี่นะ อัน ได้ลายเสือ กับ เสื้อหนาหนา อากาศมันหนาวเนาะก็เลยนักใส่หนาๆจักหน่อย อันรองเท้าขออนุญาตเยอะอยากโซ่นั่นแหน่อันนี้รองเท้าคู่นี้ลูกชายซื้อมาให้ เอ่อวันคริสต์มาสปีที่แล้วนั่นล่ะ อย่าว่ากันเด้อยกแข้งยกขาก็ได้บ่ได้เอ่อ สิบ่อันสุภาพเด้อ ใกล้แล้วเวลาเดี๋ยวกี่ไปก่อนมาเซโหลซื่อๆอย่าลืมผักกาดดอกบ่ฮู้ว่าอยู่นี่มีบ่ บี เอ็น คิว มีบ่ในมันแต่ว่าอันนี้ของบ้านเฮาแซ่บแซ่บกินกับป่นปูเด้อพี่น้องหวัดดีจ้าบ๊าย